โชดแล้วตกแล้วแรงนี่
ไง
ตกใช้แล้วแรง
ฉลองบ่ฉลองบ่
ลองบ่
<laughs>
<laughs> ทดลองกันเฮือนใหม่ได้เนาะ
จะลองเฮือนใหม่บ่
<laughs> สิว่าสิหัวบ่
มาแต่ฝนใครอยู่ได้คะแนนอย่าลม
เนาะลมมานี่ห่วย <laughs> บ่แห้งเด้เนาะแต่เพิ่นก็บอกได้บ่เนาะสายเดียวกันอยู่อย่าตกแห้งได้เด้อว่าซั่น <laughs> เอาพี่น้องเนาะ
เด้อ เอ้ยอย่าตกแห้งได้
ป้าโธ่ เปิดภาพมามื้อนี้ก็อยู่ทางที่ทางของทางสาวฝนเพิ่นคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อเนาะบัดนี้ โดยสบายดีเด้อเนาะ พากัน ฮุบเครื่องฮุบของมาแล้วบ่บาดนี้
โดยฮุบมา
โตพี่น้องเอ้ยเนาะพุ่นน่ะ แมลงนี่ขึ้นได้แมลงนี่เนาะ
โดยมันขึ้นแล้วแรง
<laughs>
มีพิธีกันนี่
มีแต่ว่าเอ้า
โด
นอนเฮือนใหม่อยู่ดีมีแห้งแล้วก็พอเนาะจ้ะเพิ่น
ยสิแต่งขันหาขอบเพิ่นอยู่ดีมีแฮง
พี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้ เครื่อง ขนมาเบิดได้บ่
ย่างตู้หน่วยหนึ่ง
ยังตู้หน่วยหนึง
โดยยังแต่ตู้เครื่องเบิดเท่านี้แหละ
อ๋อโดย ได้ไผแก่มาให้นี่
ทางสบุญ
สบุญ
โดย
อ๋อสบุญเพิ่นแก่มาให้บ่
เพราะว่าเพิ่นสิเข้ามานี่เมื่อวานนี้เพิ่นว่า อัน สิ คนมาแล้วบอกเด้อเพิ่นว่าสบุญผ่านมาทางนี้แหละสิเอามาให้ เพิ่นก็เลยโทร
สิแก่เครื่องมาให้บอกเพิ่นเนาะ
โดย
เพราะว่ามันเป็นเครื่องมีแต่เครื่องเสื้อผ้าพี่น้องเนาะมันก็
โดย
แก่มาง่ายกว่าอยู่เนาะ
โดยแล้วก็ยังแต่ตู้
คือไม้ตอกที่บ่ได้เด้พี่น้องเอ้ยมันยาว
โดยมันยาว
โต พากันมาเฮ็ดเบิดทุกคนคือเก่ามื้อนี้เนาะซอยกันพี่น้องเอ้ย
มื้อเช้านี่มาแต่3คนอันนี้หาก็มา
โดยสบายดีเด้อ <laughs> โอ้ก็ทางนี้เลยอันนี้เนาะ
โดย
พี่น้องเอ้ย
พอมีห่มส้นว่าซั่นซะลูกเต้าก็พอได้อยู่มันเย็นคันว่าสิมก
เนาะ ตัวทางนี้จะเอาอาจารย์กะซีเก้าว่าโมงตัวนี้
โดยสังกะสีเก่า
หมองเฮานอนเนี่ยเอาตัวใหม่เลยเนาะ
โดย
ไผจะซื้อมาให้จังกะซีตัวใหม่ๆนี่
นี่บ่ทางบ่แซนเอ้ยทางบ่เสียง
อ๋อมาเสียงโอ้มาเสียงมาซื้อมาให้
โดย เดี๋ยวไม่ใกล้เคียงกันบ่แซนกับบ่เสียง
<laughs> บ่เป็นหยังพี่น้องเนาะ
โดย
ถามค่อยมาเขาคิดประมาณนำสาวล่า
โดย
<laughs> คือเห็นสาวล่าโทรมา
<laughs>
โดย
ที่แท้มันบ่เสียงบ่
โดยทางสลาเพิ่นโทรมาถามหั้นนะเพิ่นก็เลยเข้าใจว่า ของสลาที่จริงของบ่เสียง
อ๋อ
ผู้ใหญ่เพิ่นพา
จักแผ่นนี่ชาวคน
18ได้เรือ2 แผ่นโดย
18 อ๋อ18แผ่นเนาะ
โดย
เดี๋ยว2แผ่นพี่น้องเอ้ย
ดีเอาไว้เฮ็ด
โธ่โอ้น้ำกับบ่คู่กันซ้ำอันนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ ยังเหลือ3ปองน่ะถ้าพ้นเนาะ
โดย โดยขอบใจมีแต่ให้ผู้เพิ่นออก
โดย ได้พากันกินข้าวกินหยังนะบ่นี่
อันนี้
กินหากินกินแล้วกิน
จะกินแล้ว เออ
ได้หยังกินมื้อนี้
สะพนต้มปลานิล
ต้มปลานิลบ่โอ้ของแซ่บแล้วเนาะ
โดย โดยต้มปลานิล
<laughs> สิพากันก่อเสียออกทางนี้ก่อนมื้อนี้เนาะ
โดยเกาะเสีย
แล้วก็สิใส่ผ้าบ่
โดยใช้ผ้าแล้วก็ขึ้นได้เลยบัดนี้
ใส่ผ้าแล้วก็มันขึ้นได้เนาะคันไหลเฮาเลยทางใดคันไหลเฮานี่
ทางนี้
พุ่นบ่
โดย
ญาติเฮ็ดเวลาช่วงแดดๆได้พี่น้อยเนาะ
แม่น
คันว่าสิถ่ายเพิ่นเย็นก็ค่ำพอดีเนาะบ่ได้เฮ็ดจ้อยพี่น้องเอ้ย
มืด <laughs> โดย ก็เลยว่าไข่ดอกเพิ่นก็บาดบดให้แน่ก็มี ก็ค่อยเฮ็ดไป
<laughs> ตอนนี้จังว่ายังมีบัดบดบัดหยังแน่เนาะ
โดย
คน อ๋อคนมากำลังได้เที่ยวหนึงเนาะ
โดย
วันนี้เพิ่นเอาไปเอาตู้บ่
บ่มีแต่เพิ่นยังคาเวียกคางานเพิ่นพอดีทางบ่เสียงเพิ่นว่าคันว่ายังก็เพิ่นสิไปค้นให้ตอนแลงว่าซั้น
เอามาอีกวันนี้แม่นเบิดบัดนี้เนาะ
โดยแม่นเบิด
เอามาอีกรอบนี้แม่นเบิดเลยบัดนี้พี่น้องเนาะมื้อแลงก็แม่นขึ้นอยู่แล้วมื้อแลงนี่เนาะ
โดย
<laughs> ฝันดีก็บอกแหน่เด้อเนาะพอได้ถึงด้วย6ตัวแน่พี่น้องเอ้ย
โดย
<laughs>
เอาตะปูหกบ่ เอ้อน้อยซื่อ
นี่ตะปูบ่อันนี้ตะปูยังไงนี่
ตะปูแว่
ตะปูมันว่านั่น ตะปูตอกมุงเนาะ
โดย
นี่กำลังขึ้น สีนัวพี่น้องเอ้ย ตัวนี้ก็ใส่แป้งคือกันบ่นี่หรือว่าบ่ได้ใส่ใส่คือกันบ่
มันบ่มีบ่ก็บ่ได้ใส่
แบบว่าเฮาก่อเทิมออกแล้วพอเนาะ
โดยมีแต่ปูสาดนั่งเล่นก็ได้ เพราะว่าแป้นมันเบิดเลยมันเก็บใส่เบิด
เครื่องไม้เฮานี่ก็ถือว่า พอบ่คือว่าเดือนี่ พอดีพอบ่จ้ะเพิ่น
โดยก็สิพออยู่
อาจสิพออยู่เนาะ
โดยเก็บใส่หั้นแหละตัวใดอันมันหักมันแตกก็ตัดออก
แป้นเพิ่นก็ปูเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย
โดย
ผ้ากระตาดเฮาก็มีเนาะ
โดยผ้ากระจาดเราก็มี
ผ้า กระตาดก็มี แล้วก็สีเก่าก็ มุงทางนี้บาดนี่พี่น้องเอ้ยแต่ว่ายังเหลือยังหยังก็ไม้ทางหน้าอีกก็ได้เนาะ
โดย โดย
<laughs> เบิ่งตามไม้เฮาแหละพี่น้องเอ้ยเนาะทางไหนมัน พอเก็บใช้ได้เฮาก็ต่อกันไปเนาะ
คันว่าไม้เรือ ก็อยากเฮ็ดอันหม้องอันที่ว่าใส่น้ำหั้นนะที่ว่าโยมน้ำมุงจักเล็กจักน้อยคือของน้องโมแบบเพราะว่ามันบ่ร้อนหั้นนะ
อ๋อเพราะว่ามันห่มแน่สิบ่
โดยเพราะแบบว่าเราซักเครื่องซักของหั้นเดะ
เวลาเฮาไปใส่น้ำอยู่พุ่นน่ะเฮายุ่มน้ำอยู่นั่นน่ะก็ซักเครื่องให้มันก็ห่มแน่เนาะ
โดย แต่ว่าปัญหาว่าไม้มันสิพอบ่คันบ่พอก็สิตัดไม้กลม จักยามใดสิเฮ็ดก็
พวกพี่น้องเอ้ย เครื่องเพิ่นเนาะ
ยังบ่พอ โดย
พี่น้องเอ้ย ต้องเป็นฮ้อนเป็นฮ้อนได้เนาะ
<laughs> ร้อน
<laughs> พัดลมบ่ได้มีบ่จ้ะเพิ่น
บ่
พัดลมแบบใช้ถ่านใช้หยังบ่มีเนาะ
บ่มี ก็ใครแต่ว่าได้สังกะสีใหม่
เนาะ
โดย
เวลาฝนตกก็สิไคแหน่เนาะจ้ะเพิ่น
โดยคันว่าเกยก็ยังไคแน่เป็นเสียเป็นหัว
บัดทวนนี่ก็อัดกันได้นี่เนาะ
โดย
เวลาฝนตกที่ว่ามันสาดหั้นนะ
แม่นอัด
พอดี พอดีอยู่แล้วส่ำนี้ก็พี่น้องเอ้ยเนาะ
โดยพอดีอยู่
<laughs> อยู่ไปก่อนเลยล่ะส่ำได้เรือนใหม่เด้อ
โดย <laughs> แป้นก็พอดีพอว่าซั่นซะเกือบบ่พอ
<laughs> อยู่ไปเรื่อยๆแหล้วเนาะที่เราเองมีหยังเราก็เที่ยวเอาคันว่าเราสิไป
โดย
คือว่าได้คือส่วนหลายก็ทางเจ้าก็มีแต่ค้าขายเนาะ
โดย
เที่ยวไปเที่ยวมาเอาแหละพี่น้องเอ้ย
คันว่าไป
ช่วงนี้บ่ได้ไปบ่ช่วงนี้จ้ะ
โดยบ่ได้ไปช่วงนี้ค่ะ
หยุดก่อนเนาะเพราะว่ายัง
หยุดตั้งแต่โดนเติบเลย
คาอยู่พี่น้องเอ้ย
ลูกไข้แล้วก็หยุดยาวมาเลย มาอยู่พี่ก็คือสิบ่ได้ไปมาอยู่พี่
ให้มันแบบว่า อันนั้นก่อนเนาะ
โดย
ลงตัวก่อนพี่น้องเอ้ย
มาอยู่พี่ก็คือว่าบ่มีไผเอาลูกเนาะมาอยู่พี่ก็มีแต่เราปลูกผักปลูกหญ้ากิน
<laughs> กว้างอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะโอ้
โดย
คันว่าสิปลูกคันปลูกนี่ แต่ว่าหากมันก็มีนั่นอยู่บ่สมมุติ หากปลูกก็ยังได้อยู่ดอกช่วงนี้เนาะมันยัง
โดย
บ่ทันได้มีแบบว่า เรือนชานคนหลายยังบ่ทันได้มีอันแนวสัตว์เลี้ยงหลายซี้หั้นนะ
โดย
มันก็ยังสิบ่ทันมีหยังมาเฮ็ดมาหยังก่อนดอกเนาะ
ปลูกได้อยู่เพราะว่าเราก็อยู่ในนี้เราก็ค่อยไล่เอาคันว่างัวควายอิหยังหั้นนะ
ถ้าว่ามันเป็นหมู่บ้านแบบว่าคนอยู่ล้นแล้วนะบัดนั้นน่ะมี
โดย โดย
คนเริ่มมาอยู่หลายก็เป็นไก่เป็นหยังมันก็สิมีหลายขึ้นซี้นะ
โดย
และนี่ที่พระอาจารย์นี่ก็ปลูกไปนำรุ่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ
<laughs>
<laughs>
กว้างอยู่เนาะ
กว้างอยู่นี่ผักหญ้าอิหยังก็ปลูกอยู่แล้วแหละเนาะ
โดย
ก็ยัง จักสิจั่งใดแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> และฝากไว้ทางสะพลนี่แหละเบิ่งไปนำเนาะสะพล
โดยเบิ่งอยู่
<laughs> ก็คือว่าแหละมันบ่มีหยังเฮ็ดหรอกพี่น้องเอ้ยเนาะดิน
โดย
ลักนี้ก็พาเราผังไว้เรียบร้อยเบิดแล้วเด้
โดยเพราะว่าดินเพิ่นก็ยังบ่ได้ปลูกหยังหั้นนะ
มันบ่มีหยังเด้เนาะ
โดยมันบ่มีหยัง มาอยู่พี่ก็สบายแหละน้ำในบัดนี้ค่ะ
<laughs> สบายใจแล้วบัดนี้เนาะ
โดยบ่ได้คิดอุกคิดอ่างนำนะโดยหนี้สินก็เบิดแล้วที่ว่าย้ายมาอยู่ปุ๊บปั๊บก็คือว่าหนี้สินเราเบิดแล้วแต่ก่อนยังคิดยากที่ว่าสมมุติว่าแบบกำๆเกิ่งๆแบบว่า
หนี้สินเราก็เบิดแล้วพี่น้องเอ้ย สบายใจแล้วบัดนี้
จักสิหาจั่งใดหั้นนะคันว่า
คันว่าเรามาอยู่นี่จักสิแบบใดเนาะ
โดยทางผัวก็ย้านหาบ่กุ้มเพราะว่าจักซื้อข้าวซื้อน้ำจักนมลูกอีกเนาะบางทีก็นมแม่บ่พอก็ซื้อนมเสริมแต่ว่าก็บ่ได้เปลืองปานใด แล้วบัดนี้
เพิ่นอยู่นำไผซะสะพุ่น
อยู่นำแม่เฒ่า
อ๋อ แปลว่าเพิ่นกินนมอันชงนำพร้อมบ่อันนี้น่ะ
โดยกินนมชงพร้อม บัดนี้ซื้อ
จั่งพ่อเพิ่นจั่งพ่อจั่งป้าเพิ่นอยู่ได้เนาะ
โดย
หมายว่ายังน้อยๆอย่างนี้เนาะ
โดยยัง
<laughs>
3 เดือนปลาย ก็เลยว่า ทีแรกก็ว่ายัง
กินสั่งเด้ทางนั้นเนาะกินมะม่วงบ่
<chuckles> กินน้ำก้อนแล้วอากาศร้อน
<laughs> เรียกว่ากินมะม่วงกันเนาะ
บัดนี้หนี้สินก็เบิดแล้วก็ตัดสินใจมาเลยเพราะว่าเฮาก็พอแต่หาอยู่หากินก็ได้หั้นนะคันว่าเฮายังมีหนี้มีสินเฮาเพิ่นมาบ่ได้
แม่นแล้วเนาะยังเป็น
บ่กินลูกอากาศเย็น
ห่วงเรื่องไปหาเงินหาคำอยู่พี่น้องเอ้ย แต่ว่าไฟฟ้านี่เพิ่นเปิดใช้งานได้แล้วเนาะไฟฟ้านี่เนาะ
เพิ่นเปิดเงินแม่น้องมวยก็
ได้เบิดแล้วบ่เข้าฟืนเข้าไฟเบิดแล้วบ่บัดนี้นะ
น้องเมน้องไม้ถือว่าพัด
เฮือนในฟัดเนาะเฮือนน้องมวยนี่ยังอยู่เนาะยังบ่ทันได้ก่อเนาะเพิ่นถ่าสร้างบ่
ยัง โดยเพิ่นหาสร้าง
สร้างรถได้พี่น้องเอ้ยเนาะ
แม่นสร้างรถคือกัน
<laughs> โอ้ยสร้างรถนี่เนาะเพิ่นบ่แยกร่างออกอีกบ่พี่น้องเอ้ย
เป็นงานหลาย
<laughs>
<laughs> เอากรรมกรเพิ่มอีก
ถือว่าเอากรรมกรพร้อมเพิ่มอีกบ่
เอ้ย
ก็ว่าสิสั่งสังกะสีไปให้แม่ตู้พันนั่นแหละมื้อนี้ก็ได้แต่ว่า ยังบ่เปิดคือเก่าอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะบัดพอไปถามไปหยังเพิ่นไปแล้วก็มีคนใกล้เคียงอะเพิ่นว่า
โอ้
เจ้าของร้านเพิ่น เสียว่าซั่นนะ เสียชีวิตซี้นะเจ้าของร้านเพิ่นน่ะ
โอ้ โอ
ก็เลยปิ้ดยาวเลยแน่พี่น้องเอ้ยตั้งแต่สงกรานต์มา
โอ้
เพิ่นก็ปิดยาวเลยบ่ฮู้ว่าเพิ่นสิเปิดมื้อใดแล้วบัดนี้บ่ได้ถ้าเพิ่นเปิดพุ่นแหละ เพิ่นเสียพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
จังพ่อว่าแซนไป 2-3 มื้อนี่ยังปิดตะมอมอยู่ว่าอ้าวไปทางใดเด้บาดนี้ว่า
แม่ สมอยสมอยอยู่บ่หรือว่าเมาค้างบ่เนี่ย
นึกว่ายังบ่ค้างอยู่บ่แม่นแล้วจ้ะบาดนี้ว่า <laughs> เอาจังไดก็ เสียใจนำครอบครัวของเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะที่ได้สูญเสีย
โดย
ทางเสาหลักไปพี่น้องเอ้ย เฮาก็บ่ฮู้นะก็ไปจอบเบิ่งได้บ่แซนกันเนาะของแนว
โดย
นึกว่าเพิ่นสิเปิดบ่มื้อนี้ว่า
แม่นขาประจำเนาะ
<laughs> เพราะคันว่าสิไปสร้างร้านอื่นก็ย้านมันบ่ถือกันซี้นะจ๊ะเพิ่น เพราะว่าเฮาแต่ก่อนน่ะเฮาเคยสร้างอยู่ร้านเพิ่นแล้วอะนะแต่อยากให้มันถือกับตัวเก่าซี้นะ
อ๋อ
ขนาดมันส่ำเดียวกัน ก็เลยเอาตัวเก่า ก็เลยอยากกลับไปสร้างร้านเก่าอะนะ โหทางลุงเพิ่นผู้นี้ก็มาสองมื้อนี้อะเนาะ
โดยเพิ่นมาซอย
ทางมื้อแลงนี่ก็คือสิอ้อมผาแล้วอยู่มื้อแลงนี่อ้อมสิอ้อมบ่เลยบ่ผานี่ว่าไง
โดย อ้อม
อ้อมข้างอ้อมแต่ข้างนี่บ่
อ้อมเลย โดยอ้อม แต่ทางนั้นบ่ได้อ้อม เอาไว้ให้ลมเข้า
ไปโล่งเลยเนาะ วางได้ไหมเนาะตกใส่กันเลย <laughs> เครื่องของก็ขนมาเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ โตโหแดดร้อนซ้ำ มิดจีดีไม่จันเบิดแต่บ่เนาะคือบ่เห็นห้องเนาะ
โดย
มิดยามเพิ่นน่ะบ่
มิดยามบ่หรือว่าใต้แดดนะบ่ <laughs> มันร้อนหลาย
<laughs> อากาศร้อนเนาะ
โดย
บ่ได้ทางอันน้องนุ่งทางสปอร์ตเพิ่นก็พอได้มาซอยพี่น้องเนาะ
โดย
ซอยเฮ็ดซอยหยังนี่แหละ คือว่าจ้างนี่ก็โอ้แฮ่งสิเบิดหลายเด้เนาะสะพล
โดยจ้างเอาเบิดหลาย
เบิดหลายนี่เฮาเฮ็ดเอาเองนำพี่น้องเอ้ย
โดย
หาเพิ่นมาเฮ็ดจับซอยเนาะ
แม่น
ทางน้องจิมมี่จะม่ำมันก็มาพี่ตลอดเลยเนาะ
แม่นเมื่อกี้เพิ่นมาจับเครื่องขนเครื่องมาซอย
บ่
เพิ่นก็
แม่เจ้าอยู่เฮือนอยู่บ่ครับ อันนี้ก็ยังว่าสิสั่งเครื่อง
แขวเฮาให้หยำน้ำก้อนเด้
มา เฮือนเพิ่นอยู่นี่ก็
น่ะแขวเฮาให้หยำน้ำก้อนมันให้หยำตั้งสี่นี่
จักมื้อก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ สั่งแห่ทรายมาให้เพิ่นอยู่ ยันว่าทางเพิ่นยังบ่ทันได้ เฮ็ดเวียกบ่ว่าซั่นนะ <laughs> พวกส่งแห่ส่งทรายเนาะ จักมื้อก่อนครับอันนี้ก็สั่งเครื่อง มาให้ทางอัน น้องลำไสเพิ่นแหน่พี่น้องเอ้ยเนาะได้เข้ามาเอาได้เข้ามาแล้วก็ได้มาแวะทางสะพลเพิ่นก่อนว่าก่อนสิออกไป จักหน่อยก็ออกไปได้พี่น้องเอ้ย
โดย
<laughs> ค่ำแต่บ่พากันกลับเมือนอนไสเกาะเมื่อคืนนี่
เมื่อคืนกลับมานอนพุ่น
นอนอยู่เรือน
6 โมงเมื่อคืนนี้เมื่อ
แม่เพิ่นก่อนบ่
โดย6 โมงพอดีมุงสังกะสีแล้วก็พากันเมือ
อ๋อวานนี้มุงสังกะสีแล้วก็กลับเนาะ
โดย และมื้อเช้านี่ก็พากันมาตอกแป้น แล้วตอกข้าวตอก มีแต่ท่าแต่แอ้ม
อันน้องชายเพิ่นบ่นี่สะพล
อันนี้บ่แม่นอันนี้น้องทางสามี
บ่แม่นบ่
เมียบ่าวผัด
อ๋อนึกว่าน้องชายเพิ่นสองคนนั่นบ่น้องชาย
น้องชายสามี เพิ่น โดย สองคนน้องชาย เพิ่นมาเล่นนำ
<laughs> มาจับไม้จับหยังซอยแหล้วเนาะ
โดย
โอ้ดินถมลงไปเลยพี่น้องเอ้ย ว้าโธ่เนาะ เป็นก่อเทิบก่อเสียออกมาบัดนี้พี่น้องเอ้ยพอให้มันกว้างกว่ากันแน่เนาะ
พอมีห่มมีเงา
<laughs> พอได้มีห่มพี่น้องเอ้ยมุงขึ้นไปแล้วก็มีห่มแล้วเด้บัดนี้เนาะ พอได้ชนห่ม โอ้หน่อไม้ก็ใกล้จะว่าสิโอ้จักหน่อยก็ได้หาเก็บแกงได้เนาะ
โดยจั่งใดก็ได้แกงยอดได้นี่
<laughs> ปวงไว้เนาะ
โดย
โอ้พี่น้องเอ้ย บ่ฉันมามื้อนั้นกำลังพ่นมามื้อนี้รถ ขึ้นยอดเลย
ตัวนี้ได้เอาออกบ่
ป้าบังมันน้อง เดี๋ยวพี่เอาติ๊บเขาเหอะ
ไง ฉลองบ่ฉลองบ่
ลองบ่
<laughs>
<laughs> ทดลองกันเฮือนใหม่ได้เนาะ
จะลองเฮือนใหม่บ่
<laughs> สิว่าสิหัวบ่
มาแต่ฝนใครอยู่ได้คะแนนอย่าลม
เนาะลมมานี่ห่วย <laughs> บ่แห้งเด้เนาะ
เลย
แต่เพิ่นก็บอกได้บ่เนาะสายเดียวกันอยู่อย่าตกแห้งได้เด้อว่าซั่น
เอ้ย อย่าตกแห้งได้
<laughs> ตกธรรมดาเนาะหากฝนตกใหม่อยากให้แน่พี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
<laughs> ดินแถวนี้บ่มีอึ่งบ่เนาะเวลาฝนตกแห้งๆเนาะ
ก็ยังบ่ฮู้นะ
จะว่าอึ่งออกนำบ่จักเนาะ
โดยเพราะว่าดินดุดใหม่นี่มีได้คันว่าบ่อนมีว่าซั่นซะ
หม่องก็มีเด้เนาะ
โดย
<laughs> คือดินแถวนั้นก็เพิ่นบุกเบิกอันปลูกมันมาได้พี่น้องเอ้ย
ปลูกมัน
ตัวพอดีแล้วบัดเพิ่นกวนมันนี่ก็พอได้
โดยรับจ้างเพิ่น
รับจ้างเพิ่นเนาะมันหลายซ้ำพี่น้องเอ้ยหรือว่าเพิ่นเฮ็ดแบบใดแต่เก่าเนาะแต่ละปี
เพิ่นก้น
คนเอาเองบ่หรือว่าเฮามีรถมีหยัง
เพิ่นก้นเห็นเพิ่นก้นเอา
เบิ่งทรงสิงามอยู่เบิ่งดินเนาะ
โดยดินงาม
มันเป็นดิน
ดินผง
ดงแล้วก็ดินพง หัวบ่ใหญ่บ่ใหญ่ได้พี่น้องเอ้ยเนาะ
โอ้เพิ่นเฮ็ด
<laughs>
ได้หลายล้านนะ
เจริญแท้แล้วเพิ่นก็ ปลูกใช้น้ำได้เนาะ สาวเพิ่นนี่ครับพี่น้องเอ้ยมีแต่ฮูมอดเนาะ
ติ
เนี่ยครับจะเข้ากล้องบ่ <laughs> พากันอยู่เหมาะแมะอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ เอากะเท่านั้นแหละเด้อสะพนเด้อเนาะที่ได้ไปกับปะก่อนเพิ่นนี่พี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย โดยขอบใจบ่าวแสนหลายๆเด้อที่มาเยี่ยมมายามแล้วก็ซื้อน้ำเย็นๆมาฝากโดย
โดยมาเข้ามาเยี่ยมมายามเนาะ โดย
ขอให้เดินทางปลอดภัย
<laughs> มาจะสิเอาเงินไว้ซื้อน้ำซื้อในสู่กันอีกก่อนมันบ่คู่กันกินนี่เนาะ
โดยขอบใจหลายๆขอให้อยู่ดีมีแรงเด้อร่ำรวยเงินทองโดยสบายดี
โดย <laughs> <laughs> พุ่นน่ะเนาะมื้อหน้ามื้อใดสิเข้ามาเยี่ยมใหม่เด้อสะพนเด้อ
โดย สบายดีเพิ่นแน่ เฮ็ดได้ เฮ็ดได้ไหมเพิ่นสิอายอ้าว
<laughs> เพิ่นอายบ่
โดย
ซั่นเนาะเดี๋ยวว่าซั่น กลับป่าก่อนบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะพุ่นน่ะเดี๋ยวมื้อใหม่สิเข้ามาเยี่ยมเบิ่งอีกเนาะ
โดย
โดยสิมาถามเลขนำได้บาดนี้เนาะมาอยู่ที่ใหม่พี่น้องเอ้ย <laughs> เด้อบางเทื่อฝันดีเด้เนาะ <laughs> บ่บอกแน่เนาะสะพนเนาะซื้อเองเด้เนาะ <laughs> <laughs> นี่พี่น้องเอ้ย กำลังเฮ็ดเนาะพอได้ ชนโฮมอยู่เพิ่นกะพี่น้องเอ้ยมุงสังกะสีขึ้นไปเด้ อันนี้จะเป็นเครื่องของเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อเนาะ เครื่องของที่ว่าเพิ่นแก่มาทางสบุญเพิ่นแก่มาให้พี่น้องเอ้ยเนาะโอ้เอาของเพิ่นก็เต็มอยู่พี่น้องเอ้ย ก็สิได้จัดแจงเพิ่นได้เฮ็ดแล้วแล้วก็สิได้ยกขึ้นไปบัดนี้เพิ่นว่าพี่น้องเอ้ย โธ่อากาศมันก็ร้อนร้อนโอ้บ่แสนก็บ่ได้พูดหมวกกันน็อกเลยพี่น้องเอ้ยเพราะว่าอากาศมันร้อนเนาะ ใส่หมวกกันน็อกคาไว้เลยพี่น้องเอ้ยเอ้าพี่น้องเอ้ยเนาะสำหรับคลิปนี้ก็สิได้ ลำลาพี่และน้องไปก่อนพบพ้อกันใหม่เด้อ ถ้าว่าคลิปนี้ผิดพลาดประการใดทางบ่แสนขอโทษขออภัยนำพี่น้องเอ้ยเนาะสำหรับมื้อนี้เนาะขอตัวลำลาพี่และน้องไปก่อนเนาะสำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดีเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ